คุณแม่สุด strong สาวแอฟทักษอรนะคะ แม่สุดสวยจูงมือลูกสาวน้องปีใหม่ วัยย่าง6 ขวบมาออกงานอีเวนต์พร้อมเคลียร์ข่าวที่คุณปู่ไพวงศ์พ่ออดีตสามีออกมาตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตที่หลายคนตีความว่าสาวแอฟเนี่ยกีดกันลูกไม่ให้เจอครอบครัวฝั่งพ่อ เธอจะว่ายังไงต้องฟังดูนะคะ ส่วนที่น้องปีใหม่โดดชิมลางเล่นละครเรื่องแรก สาวแอฟก็เป็นปลื้มสุดๆที่ลูกตั้งใจแล้วก็มีความรับผิดชอบมาก ทั้งยังยืนยันว่าไม่ได้ใช้เส้นสายเพื่อดันลูก รวมถึงเปิดมุมมองความรักด้วยไม่เคยปิดหัวใจเลย มาฟังกันดูนะคะว่าสาวแอฟจะตอบนะคะว่ายังไงบ้าง
โอ้ให้คะแนนเต็มค่ะ เต็มไม่ใช่เรื่องของการแสดงนะคะ การแสดงนี่แม่ไม่กล้าให้คะแนนต้องให้คนดูกับผู้กำกับให้คะแนนค่ะ แต่ว่าคือแม่ให้คะแนนในส่วนของความตั้งใจและความรับผิดชอบในการทำงานสำหรับเด็ก5 ขวบแอฟก็ให้เต็มที่ค่ะ
จะได้เห็นผลงานของน้องเมื่อไหร่อะ
ปีหน้าค่ะ แต่ว่าเป็นแค่รับเชิญนะคะ
ค่ะ
คือแอฟให้เขาทำเพราะว่าเป็นรับเชิญเนี่ยแหละค่ะเล่นแค่ไม่กี่ฉาก ยังคิดว่าเขายังไม่พร้อมที่จะทำงานเต็มตัวค่ะ
ในฐานะคุณ ติดใจไหมพี่แอฟ
เขาติดใจค่ะ ถ่ายเสร็จก็วิ่งไปเกาะพี่สันบอกว่าแบบหนูชอบหนูอยากถ่ายอีกหนูอยากทำอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกใจเย็นลูกแค่นี้พอก่อนตอนนี้หน้าที่หลักของหนูคือเรียนหนังสือค่ะ อันนี้ก็คือมันก็เป็นแค่แบบถ้าเขาสามารถจะมีโอกาสมีประสบการณ์ได้ก็เลยให้เขาทำแต่อันนี้ไม่ได้เส้นนะ แม้ว่าทั้งแม่ทั้งลูกแบบจะร่วมงานกับพี่สันเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เส้นนะคะ คือ casting เหมือนคนอื่น ก็แบบส่งเทป audition อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่ถ่ายเอง
จริงๆพี่แอฟค่อนข้างกลัวคำนี้ไหมคะแบบอ่ะบางมุมที่คนอาจจะมองว่าแบบน้อง เพราะว่ามีคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้ามาได้เพราะคุณแม่หรือเปล่า
คือถามว่าโอกาสมันมาถึงเราหมายถึงโอกาสว่าสนใจไหมมันก็อาจจะใช่ค่ะ ก็คือแอฟอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยรู้ว่าอาจจะมี casting อันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนทีมก็ถามว่าสนใจไหมพี่สันก็ถามว่าสนใจไหมแต่ถ้าสนใจจะต้อง audition นะค่ะ ซึ่งเราก็ทำตามระบบทุกอย่าง เพราะว่า คือแอฟเห็นด้วยกับการ audition อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าลูกเราไม่สามารถจะทำได้หมายถึงความสามารถไม่ถึงตรงนั้น เราก็หยุดซะแต่ตรงนี้ดีกว่าไปเกิดปัญหาที่กอง เพราะฉะนั้นก็ให้เขาดูไปตั้งแต่ตอนเป็นเทป ซึ่งอันนี้ดีนะคะ คือหลักการการที่เขาให้เข้าระบบแอฟก็ได้อธิบายให้ปีใหม่ฟังเหมือนกัน ว่าอันเนี้ยเราทำเทปนะเราส่งไปหนูต้องยอมรับกฎกติกาว่าส่งไปอาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้ ถ้าไม่ได้ก็คือดีแล้วเราจะไม่ไปมีปัญหาในกอง แต่ถ้าได้เราก็จะได้ไปทำถ้าไม่ได้หนูก็ต้องยอมรับ แล้วก็ไม่เป็นไรงานหน้าก็มีเราก็ค่อยเอาใหม่อะไรเงี้ยซึ่งเขาก็บอกว่าหนูเข้าใจค่ะ แต่ว่าเขาก็ถามว่า แล้วอันนี้ใครตัดสินคะลุงสันตัดสินใช่ไหม ก็แบบเริ่มเล็งไปที่ลุงสันแล้วบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ลุงสันคนเดียวลูกก็มีท่านอื่นด้วย
อ่า
พี่แอฟค่ะขออนุญาตถามเรื่องที่แบบพี่แอฟแบบพูดในรายการทำนองว่าแบบอาจจะแบบไม่ได้มีความรักครั้งใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีแฟนแล้ว ที่น้องแพทถาม
จะไม่มีแล้วอะไรเงี้ยอันนั้นคือรู้สึกความ
แอฟพูดเหรอ
ที่แพทถาม
อาจจะไม่มีข่าวแบบเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อในแชร์ข่าวสาวสตรองใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่
เอาจริงๆมันก็ ยังไงดีอะคะก็บอกไม่ถูก
อันนี้เป็นการตัดสินใจของเราแล้วเรื่อง
เหมือนแซวๆกันหรือยังไงคะ
มันก็จริงๆมันเป็นการเล่นๆน่ะก็คุยกันเล่นๆก็เป็นแซวๆขำๆสนุกๆแต่ถามว่าณตอนนี้คือวันนั้นถ้าจำไม่ผิดนะคะคือแพทเขาบอกว่าในแนวเขารู้สึกว่าเขาจะไม่มีแฟนแล้วอีกทีก็ข้ามไปแต่งงานเลยเป็นสามีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอฟก็เลยแซวเขาว่าแหมก็แอฟคงไม่มีโอกาสมีข่าวแบบนี้หมายถึงอย่างน้อยก็ในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความรัก
แต่จริงๆพี่
แสดงว่ายังไม่ได้ปิดทางว่าจะไม่มีความรักอะไร
ไม่เคยปิดอยู่แล้วค่ะ
แต่คนก็เลยมองว่าเฮ้ยเหมือนเราแบบปิดว่าแบบจะไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ปิดกั้นไปแล้วเออ
ถึงเวลาจริงๆมันก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะมีในลักษณะไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะรู้สึกว่ายิ่งโตขึ้นเราจะเห็นความสัมพันธ์ในหลากหลายรูปแบบมากขึ้นมันอาจจะไม่ใช่แค่แบบ แฟนไม่แฟนสามีไม่สามีอะไรอย่างเงี้ยคือบางครั้งมันก็ แล้วแต่คนจะให้คำจำกัดความด้วยซ้ำว่าจะเรียกอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราไม่ต้องพูดถึงขั้นนั้นนะคะตอนนี้มีแต่ลูก
จริงๆมันจะทำให้คนที่เข้ามายากขึ้นด้วยไหมคะด้วยสถานการณ์อะไรแบบอย่างตอนนี้เราทุ่มเทให้ลูกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็มีคน
อ๋อก็ไม่ง่ายมาตลอดอยู่แล้วค่ะ <laughs> ค่ะแต่ว่าไม่ได้ซีเรียสค่ะรู้สึกว่ามันก็เราก็ใช้ชีวิตของเราทำให้ดีที่สุดในบทบาท ทั้งเรื่องงานแล้วก็บทบาทความเป็นแม่อันนี้แอฟก็ทุ่มเทกับสองบทบาทนี้อย่างดีที่สุดแล้วก็ นอกนั้นก็ตามสถานการณ์นะคะ
จริงๆเรามองเรื่องความรักของเราในอนาคตไว้ยังไงอะคะมองเรื่องความรักของเราในอนาคตไว้ยังไงบ้างมีภาพในใจไหม
แต่จริงๆพอจะ
ไม่มีภาพแล้วค่ะแอฟรู้สึกว่าถ้ามันมาถึงเราแล้วมันรู้สึกยังไงมันก็อย่างนั้นนะคะถ้ามีใคร เออมันก็คงเกิดขึ้นเองอะค่ะ
มุมมองความรักเปลี่ยนไปไหมคะพี่อย่างตอนนี้ก็คือเราก็เป็นแม่คนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบไม่ต้องแบบหวานชื่นเหมือนสาวๆหรืออะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ
ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะสำหรับแอฟค่ะก็ยังรู้สึกว่ามันก็คงเป็นแบบถ้ามีมันก็จะเป็นกำลังใจที่ดีทั้งในการใช้ชีวิตและในการทำงานอยู่ดีอะค่ะแอฟรู้สึกว่าสุดท้ายทุกคนก็ต้องการแต่ว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนเท่านั้นเอง
แต่หลักๆถ้าคนจะเข้ามาก็ต้องผ่านด่านลูกสาว
อุ้ยลูกสาวน่าจะง่ายกว่าแม่ <laughs> ลูกสาว
เขาเปิดทางเหรอ
welcome หมด
จริงๆเขาเคยแบบอยากให้แม่มีแฟนเขาเข้าใจไหมคะถ้าเกิดจะมีแฟนเข้ามาเขารู้ไหมอยากให้แม่มี
เข้ามา
เหมือนแบบว่าแบบเออ
แฟนไหมอะไรอย่าง
คือตามภาษาเด็กอะค่ะเขาก็บอกว่าอยากแต่เขาก็คงไม่แน่ใจว่าเขาเข้าใจอะไรขนาดไหนแล้วเราก็ไม่ได้เคยพูดกันจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าถามเล่นๆเขาก็บอกว่าคือเขาแค่อยากให้แม่ happy อยากให้แม่ยิ้มอยากให้แม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบชอบแซวอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบเวลาเห็นแบบโฆษณาหรือละครอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเขาจะชอบค่ะ
ตอนนี้จริงๆมีใครแบบ ที่เข้ามาให้ได้เรียนรู้หรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ไม่แน่ถ้าเข้าข่ายประเภทนี้ไม่มีค่ะ
ไม่น่ามีใครกล้ามาแย้ง
พี่แอฟค่ะอีกเรื่องที่สอง <laughs> อย่างแบบเรื่อง
นี่เพิ่งเรื่องสองเองเหรอเนี่ย
แบบที่คุณปู่ตอบคอมเมนต์นะคะว่าแบบ เหมือนไม่ได้ไปให้กำลังใจน้องเพราะไม่ได้มีการแจ้งคิวตามงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้แอฟได้เห็นบ้างไหม
ได้เห็นคอมเมนต์อันนี้ไหมคะ
ไม่อะค่ะกับกำลังใจยังไงนะคะ
ขออนุญาตนะคะคือมีคนไปเปรียบเทียบว่าคุณปู่เนี่ยไปให้กำลังใจ
อีกฝั่งหนึ่ง
ทางนู้นได้
ที่งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ทำไมถึงมาให้กำลังใจหลานตัวเอง
ที่โรงเรียนเลย
แล้วคุณปู่ก็ตอบคอมเมนต์ว่าก็ไม่เคยทราบคิวว่าหลานมีแบบ
กิจกรรม
คิวที่ไหนยังไงบ้างก็เลยไม่ได้มา
ก็เลยไม่ได้มา
เอาจริงๆไม่ทราบเลยค่ะ คือตอนนี้แอฟยุ่งมากคือทั้งงานละครแล้วก็ตอนนี้พอจบละครก็ต้องยอมรับว่าพอละครจบมันก็จะมีแบบงานอื่นๆงานโฆษณางานอะไรอย่างงี้คือตอนนี้ทั้งไม่ใช่เฉพาะแอฟคนเดียวแม้กระทั่งปีใหม่ก็คือตอนนี้เขาปิดเทอม2 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยุ่งกับงานโฆษณาเนี่ยไม่ได้เห็นเลยค่ะ แต่สำหรับแอฟถ้าถามแอฟแล้วฟังจากแค่นี้นะคะ แอฟก็คิดว่ามันไม่มีอะไรอะเพราะทุกวันนี้เราก็คุยกันอยู่หมายถึงกับคุณปู่นะคะถ้ามีอะไรก็อัปเดตก็คุยกันตลอดแล้วเขาก็เจอตลอดค่ะอาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งไปมามีอะไรก็คุยตรงแล้วก็บางทีเวลาคุณปู่มารับก็คือแอฟก็เจอก็ คิดว่าถ้ามีประเด็นอะไรหรือมีปัญหาอะไรคุณปู่ก็คงคุยกับแอฟได้โดยตรงเสมออยู่แล้วก็ไม่เห็นท่านพูดอะไรนะคะ
เวลาไปงาน
เคยชวน
ถ้าถามก็ตอบค่ะแต่ถ้าไม่ได้ถาม ตามปกติก็ไม่ได้รายงานค่ะเพราะว่า เราทำอะไรเยอะมากแล้วก็ทำทุกวันก็คงไม่ได้มีประเด็นว่าเราจะต้อง บอก schedule ทุกวันถูกไหมคะแค่นั้นเองแต่ถ้าถามก็ตอบได้คือทุกวันนี้ไม่มีอะไรก็สบายๆ
เห็นเขามีพูดถึงพี่เปิ้ลด้วยบอกว่ามีอะไรลองไปถามพี่เปิ้ลดูสิว่าเขาให้มาไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเอ๊ะคนก็ตีความว่าคุณพี่เปิ้ลนี่กีดกันอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะตีความไป
โอ้ ไม่มีแน่นอนค่ะคือ เท่าที่ฟังตอนนี้นะคะก็อาจจะในแง่ของการที่บางทีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคุณปู่ก็คือจะติดต่อแอฟโดยตรงหรือติดต่อเลยค่ะแอฟก็คือพี่เปิ้ลค่ะเพราะว่าบางทีแอฟติดงานเราก็จะเช็คว่าตกลงแบบจะเจอกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับพี่เปิ้ลเท่านั้นเอง
เรื่องที่สามพี่แป๊ะ
ไม่มี
แบ่งเวลายังไงบ้างคะ
มีได้หมด
ช่วงที่กลับมารับงานอย่างเงี้ยแบ่งเวลาทั้งดูแลลูกแล้วก็แบบทำงานไปด้วยยังไงบ้างยากขึ้นไหม
ยังไงลูกมาอันดับหนึ่งค่ะเพราะฉะนั้นก็ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งเวลาทำงานแบบช่วงที่เขาไปโรงเรียนอย่างคิวละครที่ผ่านมาที่ถ่ายแอฟก็ให้คิวแบบวันธรรมดาเพราะยังไงเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะต้องอยู่กับลูกก็เสาร์อาทิตย์ก็จะแปลงร่างเป็นคุณแม่คนเดิมแบบหน้าไปแต่งหน้าสดพาลูกไปตะเวนเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
จริงๆก็คือยังให้น้องอันดับหนึ่งอยู่
แน่นอนค่ะเพราะรู้สึกว่า เขาจะอยู่กับเราหมายถึงแบบสนิทกับเราแล้วก็ให้เราแบบ ดูแลใกล้ชิดแบบนี้อีกแค่ไม่กี่ปีเพราะฉะนั้นตอนนี้แอฟก็คงต้องทำเต็มที่แต่งานแสดงคือแอฟก็รู้สึกแบบ รู้สึกดีใจที่ได้โอกาสกลับมาตรงนี้ก็ทำเต็มที่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็พยายามแบ่งเวลาให้ได้ดีที่สุดอะค่ะ
ด้านไหนที่พี่แอฟส่งเสริมน้องเพิ่มเติมคะที่แบบว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยที่อยาก
จริงๆตอนนี้เสริมเขาในทุกด้านเลยค่ะคือทั้งด้านที่เขาสนใจและด้านที่เขา ดูแล้วไม่ค่อยสนใจแล้วก็แบบดูจะแบบ against แบบ ไม่ค่อยอยากอะไรเงี้ยก็จะพยายามแบบ encourage ให้เขาทำด้วย
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่น ยกตัวอย่างสมมติยิมนาสติกอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกเขาเห็นภาพแล้วเขาก็จะแบบ เอ้ยกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยอยากไปแต่คือชอบเต้นบัลเล่ต์ชอบรำไทยชอบอะไรเงี้ยแต่พอกีฬาอะไรเงี้ยยิมนาสติกเขาก็แบบ แบบมีความแบบไม่แน่ใจไม่มั่นใจอะไรเงี้ยเราก็พยายาม encourage ให้เขาไปพอเขาไปติดๆกันช่วงนึงอะค่ะคราวนี้สนุกใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราแค่แบบ เอาส่งเสริมทางด้านที่เขาชอบแล้วก็ทางด้านที่เขาไม่ค่อยมั่นใจก็ให้เขาลุยไปก่อนคือบอกเขาเสมอว่าถ้าสุดท้ายเรียนไปสักพักนึงแล้วมันไม่ได้หรือมันไม่ชอบจริงๆแม่ไม่ได้บังคับให้หนูแบบทำทุกอย่างให้เลือกอีกทีนึงแต่ก็เห็นแล้วว่า คือพอให้เขาทำสักช่วงหนึ่งพอเครื่องติดแล้วคราวนี้ ไม่ยอมกลับบ้านเลิกเรียนก็ยังไม่อยากกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะ